อ้าวมาเผลองีบหลับอะไรแถวนี้นะเนี่ย
ขอโทษค่ะพี่หมอพอดีเมื่อคืนซีรีส์ออกใหม่ค่ะเลยดูยาวเลยค่ะซีรีส์คือการพักผ่อนของหนูค่ะ
โอ้รู้ไหมว่าทุกๆวันนี้นะคนไข้ที่หมอเจอนะเป็นอย่างนี้เกือบทุกคนคอยไปอยู่ตามเพจตามอะไรมีหนังอะไรแนะนำเขาบอกเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้สนุกดูเสร็จปุ๊บเขาบอกนี่อีกสองวันจะอวสานสิบสี่ตอนสิบสี่ตอนในคืนเดียวอะไรเกิดขึ้นวันที่อายุยังน้อยๆไม่ค่อยรู้สึกการที่เราโหมดูยันเช้าเลยเนี่ยนะส่งผลต่อสุขภาพทีละเล็กทีละน้อย
อืม ใช่ค่ะ อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นชีวิตก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะอย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะมันคือสนิมอันหนึ่งแล้วสะสมไปเรื่อยๆทุกวันนี้เจอเด็กวัยรุ่นที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่นอนหลับไม่สนิท
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำงานรวนแล้วก็สุขภาพแปรปรวนผมร่วงอ้วนขึ้นฮอร์โมนแปรปรวน
อืม ค่ะ
แก่ก่อนวัยโรคเสื่อมต่างๆตามมาเยอะ
อืม
การที่เรารู้สึกว่าความสุขเล็กๆน้อยๆของชีวิตวันละนิดวันละหน่อยนี่แหละส่งผลอย่างมหาศาลที่เราไม่รู้ตัว
อ๋อ
Netflix ก็ fix เวลาในการดูด้วยว่าวันละตอนสองตอนเท่านั้นพอ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
และมีวินัยแบ่งให้กับชีวิตด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ไม่ฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะดูซีรีส์ให้จบไวๆเราก็อาจจะไม่ได้ดูอีกเลย
ค่ะขอบคุณค่ะดราม่ายิ่งกว่าซีรีส์ Netflix อีกค่ะไปทำงานแล้วค่ะ